แพทคะวันนี้ จะเข้าสู่ พิธีการการบวชและ ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ รู้สึกว่า มีความสุข แล้วก็เดินทางมาถึงวันที่ เราแล้วก็ครอบครัว แล้วก็ทุกๆคน ผู้หลักผู้ใหญ่ของเราทุกคนก็เฝ้ารอวันนี้นะครับผม เป็นวันที่เต็มไปด้วยสิ่งดีๆ เป็นความมีสิริมงคลแล้วก็ความโชคดีของเราที่ ที่ได้บวชตามที่เราตั้งใจไม่มีอุปสรรคหรือสิ่งขัดขวางใดๆ ทุกอย่างที่เราดำเนินการมาที่เราเตรียมมาตลอดระยะเวลาหลายเดือน มันก็มาถึง วันเรียกวัน วันสุดท้ายวัน final แล้วก็คือ รู้สึกว่าโชคดีด้วยที่ได้มาบวชที่นี่นะครับ แล้วก็มี พี่ๆผู้ใหญ่แล้วก็เพื่อนๆนะครับเขาเรียกว่ามามาร่วมบุญกันในวันนี้ ครับ เขาเรียกว่าเป็น อีกประสบการณ์หนึ่งในชีวิตที่ ลูกผู้ชายนะครับควรที่จะได้มาสัมผัสอย่างน้อยสักครั้งหนึ่งในชีวิตครับ
ความพร้อมด้านจิตใจและความพร้อมด้าน เอ่อพิธีการที่เราซักซ้อมมาตอนนี้เป็นยังไงคะร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างแล้วหรือยัง
ร้อยเปอร์เซ็นต์หมดทั้งด้านจิตใจ คือเรามีการเตรียมพร้อมมานานพอสมควรนะครับ ทั้งเรื่องของพิธีการเรื่องของการท่องคำขอบวชครับหรือแม้กระทั่งการเคลียร์งานต่างๆเรียกว่าทางโลกนี่คือเรา จัดการหมดสิ้นแล้วตอนนี้ นะครับแล้วก็สภาพจิตใจก็พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ไม่มีอะไรกังวลหรือพะวงแล้วใช่ไหมคะ
ไม่มีเลยครับไม่มีไม่มีสงบมากสงบมากแล้วก็ต้องขอบคุณครอบครัวแล้วก็ทุกๆฝ่ายที่ให้การช่วยเหลือผมเป็นอย่างดีนะครับให้ให้ทุกอย่างมันราบรื่นแล้วก็ปราศจากอุปสรรคครับ
จัดการไว้เรียบร้อยหมดแล้ว ที่ผ่านมาเอ่อ แม้ว่าคอนเสิร์ตจะเลื่อนแต่ว่าเราก็มีงานทำตลอด ทีเนี้ยตอนช่วงที่ผ่านมาค่ะแบ่งเวลายังไงในการซ้อมบวชขานนาคหรือว่าซ้อมพิธีการต่างๆเพราะเห็นว่าต้องมาซ้อมหลายครั้งเหมือนกัน
ครับ เราต้องรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองต้องแบ่งเวลาให้ให้ ให้ได้นะครับแม้เราจะมีงานหลากหลายที่ต้องรับผิดชอบ แต่ผมจะพยายามแบ่งเวลาในการซ้อมบทสวดในการซ้อมวิธีการต่างๆในการมาซ้อมที่วัดเองครับก็ต้องจัดสรรให้ดี อย่าง ช่วงเช้า ของทุกวันนะครับระหว่างเวลาเดินทางไปทำงานหรือแม้กระทั่งช่วงตื่นนอนในเช้าวันไหนก็จะ สวดมนต์นะครับทบทวนบทสวดก่อนนะครับอย่างน้อยเช้าก็สองรอบต่อวันต้องมีนะครับส่วนช่วงเย็นช่วงค่ำ ก็อย่างน้อยรอบหรือสองรอบทุกวันจะเป็นแบบนี้ตลอด นะครับผมเพื่อเพิ่มความมั่นใจกับตัวเองเพราะว่า ถึงเวลาในพิธีการจะไม่ใช่มีการแค่ท่องบทสวดเท่านั้นก็จะมีเรื่องของขั้นตอนในการปฏิบัติ อื่นๆอีกมากมาย นะครับซึ่ง จำเป็นที่ต้องให้เวลาแล้วก็ให้ความสำคัญในการทบทวนอย่างมากนะครับก็เรียกว่า เราตั้งใจนะครับก็จะทำให้ดีทั้งเรื่องของการบวชแล้วก็งานที่ได้รับมอบหมายในทางโลกด้วย
ตอนนี้เคลียร์งาน ไว้เรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมคะ
เคลียร์งานไว้หมดแล้วครับตอนนี้ก็จบสิ้นไม่ได้มีอะไรค้างคาแล้วก็ ผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนๆก็ เข้าใจแล้วก็ยินดีอย่างมากในการบวชครั้งนี้ครับ
เอ่อเห็นว่าก่อนหน้านี้ก็ต้องเร่งทำงานไว้หลายอย่างเหมือนกันทั้งเรื่องมิวสิกวิดีโอทั้งเรื่องการเข้าห้องอัดอะไรต่าง
ใช่ ครับ ครับ มีการเร่งเข้าห้องอัดเรื่องของการทำอัลบั้มเต็มนะครับมีเรื่องของเพลง cover ถ่ายมิวสิกวิดีโอนะครับสามเพลง มีเรื่องของเอ่อการเคลียร์งานสัมภาษณ์ต่างๆที่ค้างค้างนะครับผม แล้วก็งานของงานช่วยเหลือของทางกรมราชทัณฑ์เองก็ดีต่างๆ ก็ เขาเรียกว่าจัดการให้เสร็จสิ้น ก่อนหน้านี้ไปแล้วจะได้ไม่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 มีห่วงอะไรแล้วก็เดี๋ยวหลังจากศึกมาก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับ
ๆจะได้ไม่มีห่วงจะได้ไม่มีห่วง
ซึ่งก็มีแผนมีอะไร อยู่ในใจแล้วครับตอนนี้
เอ่อเดี๋ยว วันนี้จะมีพิธีเขาเรียกว่าอะไรปลงผม มีการขอขมาคุณพ่อคุณแม่ อันนี้เราเตรียม คำพูดอะไรไว้ส่วนตัวยังไงบ้างไหมคะ
จะมีบทขอขมาที่ทางพระอาจารย์ได้จดไว้ให้ท่องนะครับผม แล้วก็จะเตรียม เทียนแพธูปแพพร้อมกลวยนะครับแล้วก็พวงมาลัยนะกลวยดอกไม้พวงมาลัย ขอขมาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ผู้ใหญ่ครอบครัวที่นับถือหลายๆท่าน ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเองได้ตระเวนนะครับ กราบขอขมา ผู้ใหญ่ที่อาจจะไม่ได้เดินทางมาในวันนี้ ไปหลายๆท่านแล้วนะครับผมทั้งพี่ๆที่นับถือผู้ใหญ่ที่ค่ายรวมถึง ญาติๆบางท่าน นะครับผมก็วันนี้ก็จะมีการขอขมารวมด้วยนะครับแล้วก็จะมีการ ท่องบทขอขมาที่พระอาจารย์ ได้ได้ได้จดไว้ให้ครับ
แล้วคำพูดส่วนตัวที่เราคิดไว้อะค่ะมีในใจที่อยากจะคุยบอกกับคุณพ่อคุณแม่ก่อนที่จะบวชให้ทั้งสองท่านมีอะไรในใจที่เรา เนี่ยวันนี้ตั้งใจจะพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไหมคะ
ไม่มีนะครับผมเพราะว่าเอ่อ เราผมไม่ได้ มีอะไรค้างค้างคาใจมาตั้งแต่วันที่ ออกมาจากในเรือนจำละนะครับ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็น่าจะรวมอยู่ใน บทขอขมาไว้เรียบร้อยแล้ว ครับ
คุณพ่อคุณแม่พูดกับเราเรื่องนี้ยังไงบ้างคะท่านแบบเออได้บอกความรู้สึกยังไงไหมลูกชายคนเดียว
ไม่ได้พูดเลยไม่ได้พูดเลยแต่เขามีความสุขแน่ๆ
บวช ให้นะ
เป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่เฝ้ารอมาตลอดเวลา แล้วก็คาดหวังกับ กับเรามากว่าวันหนึ่งจะมีวันนี้อะไรเงี้ยแล้วเราทำให้เขาได้นี่คือการบวชครั้งแรก
นี่เป็นการบวชครั้งแรกของเราด้วย
แล้วเป็นลูกชายคนเดียวซึ่ง ก็ นั่นแหละฮะชะตาชีวิตมันก็วนเวียนมาจนถึงตอนนี้ได้บวชในตอนวัยสี่สิบเอ็ดกว่าๆนี่ก็ เป็นอะไรที่ถือว่าโชคดีแล้ว อย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกชายได้ทำให้คุณพ่อคุณแม่ได้ภาคภูมิใจ แล้วก็เป็นการ เขาเรียกว่าสร้างสิริมงคลให้กับตัวเองด้วยครับ
เรียกว่ามีความสุข
ก็มีความสุขกันทั่วหน้านะครับผมมันเป็นอะไรที่ สบายๆนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่า เป็นการหาความรู้ในทางธรรม ซึ่งจะนำมาประยุกต์ใช้ในทางโลกได้ แล้วก็สามารถที่จะ แนะนำ ใครต่อใครได้อีกมากมายนะครับในช่วงนี้ที่เรา บวชอยู่อาจจะระยะเวลาไม่นานแต่ก็จะพยายาม ปฏิบัติ ให้ดีที่สุดครับ
เอ่อตั้งใจจะบวชทั้งหมดสิบห้าวันใช่ไหมคะ
ครับประมาณนั้นประมาณสิบห้าวันครับ
อันนี้คือตั้งใจศึกษาธรรมะ
ครับ
ให้ดีที่สุดเลยใช่ไหมคะ
ตั้งใจให้ดีสุด
เพราะว่าความตั้งใจอย่างหนึ่งคืออยากจะนำธรรมะตรงเนี้ยมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
ใช่ครับผมก็
ของตัวเองด้วย
ด้วยของตัวเองด้วยแล้วก็แบ่งปันคนรอบข้างด้วยบอกครอบครัวด้วยบอกเพื่อนๆด้วยบอกแฟนคลับด้วยนะครับเพราะผมคิดว่ามีประโยชน์แหละแล้วก็ ถ้าเราสามารถเป็นสื่อกลางหรือกระบอกเสียงให้คนทำความดีได้มากขึ้นมันก็ เป็นสิ่งที่ดีให้กับ สังคมประเทศชาติเราด้วยแล้วเป็น บารมีที่มันเกิดขึ้นจากความดีทุกคนก็ก็ได้หมด เราก็ได้ทุกคนที่ปฏิบัติก็ได้ชีวิตเขาก็ดีขึ้นเราเห็นเราก็มีความสุขครับ
อย่างคุณพ่อเคยเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าการที่ลูกชายบวชให้การที่แพทบวชให้อะค่ะ คือการที่คุณพ่อมองว่า อ่าแพทนำธรรมะมาสอนพ่อกับแม่นะเราฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างอะคะ
ก็เป็นเรื่องมองในเชิงของ เหตุและผล นะครับเป็นเหตุและผลเพราะว่า อย่างคุณพ่อเชื่อว่าใครบวชใครก็ได้ นะเช่นเราบวชเราก็ได้ ได้เรียนรู้ธรรมะได้ซึมซับ ประเพณี ได้นำสิ่งดีๆเข้าตัวทีนี้ถ้าเรานำไป บอกต่อไม่ว่าจะเป็นครอบครัว หรือคนรอบข้างญาติพี่น้องอะไรก็ดีสิ่งเหล่านี้ ก็เป็นสิ่งที่สร้างบุญกุศล นะครับให้กับตัวเราเองนะครับและคนที่นำไปปฏิบัติชีวิตเขาก็ดีขึ้น นะครับทุกๆคนเลยนะครับไม่ใช่แค่เฉพาะคุณพ่อคุณแม่ ครับมันเป็นเรื่องดีๆครับที่ ทุกๆคนมองเห็นครับ
อืม เปิดเอ่อ คนในวงการหลายๆท่านนะคะเวลาบวชแล้วเขาก็จะมีไปปฏิบัติธรรมต่างจังหวัด แพทมี plan แบบนั้นไหมคะ
ไม่มีหรอกครับก็ผมเชื่อว่า ที่ไหนก็สามารถที่จะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นที่นู่นที่นี่ครับ
อืมก็คือบวชที่วัดแห่งนี้แล้วก็จะปฏิบัติธรรมที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
อืม เพื่อนๆในวงล่ะคะพอเราบอกว่าอ่าเราจะบวชนะเพื่อนๆมีเพื่อนๆว่าไงกันบ้าง
เพื่อนๆก็ยินดีนะครับแล้วก็ ให้กำลังใจด้วย นะแล้วก็ ก็ตามภาษาเฮฮาเพื่อน ก็กลัวเราจะไม่สึกประมาณนี้
แต่แสดงว่าเพื่อนก็มีแบบเอ้ยแพทจะสึกไหมก็คือ
ครับ อ่าก็คือถามกัน
อ๋อแล้วเราตอบเพื่อนว่าไง
หยอกหยอกเล่นกันในกลุ่มเขาอะแหละ
อยากเล่นกัน แล้วเราตอบเพื่อนว่าไงคะเรื่องนี้
ผมก็แย่ก็ไม่แน่นะอะไรเงี้ยแต่คือห่วงเจี๊ยบไง ห่วงเจี๊ยบ
เป็นห่วงมากเป็นพิเศษเลยใช่ไหมคะ
ห่วงเจี๊ยบกลัวเจี๊ยบไม่มีรายได้ ประมาณนั้นอ่ะ พอเปลมเขาก็ ขายเสื้อผ้าเขามีอาชีพที่สองที่สามอยู่ จานฟ้าเขาก็มีความสามารถหลายด้าน ฐานะทางบ้านก็ดีอยู่แล้วใช่ไหมเจี๊ยบเนี่ยลาออกจากงานมาเพื่อ เล่นดนตรีกับผมผมก็ต้อง ดูแลเขาให้ดีที่สุด ครับเพราะเขาเขาไม่ได้มีรายได้ทางไหน
อ๋อก็แสดงว่าก็ได้บอกเพื่อนมาแล้วว่าก็ก็จะสึกนั่นแหละใช่ไหมคะ
ใช่จะสึกนั่นแหละก็พอดีแหละเดี๋ยวโควิดหายอะไรหายคนไปดูคอนเสิร์ตได้ก็กลับไปเล่นดนตรีเหมือนเดิม
อืม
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 ไม่ต้องกลัว
มีอะไรอยากค่ะ
เชื่อว่า หลังจากนี้พอพอพ้นจาก ใน การเป็นพระอะไรเงี้ยผมว่า ชีวิตน่าจะดีขึ้นนะน่าจะดีขึ้นแล้วก็ผมก็จะอุทิศ บุญกุศลเผื่อแผ่ไปถึงทุกๆคนด้วยก็ต้องขอบคุณ ทุกๆคนนะครับที่ส่งจิตอันกุศลมานะผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านอยากจะมาร่วมบุญแฟนคลับหลายๆกลุ่มหลายๆบ้านอยากจะมาร่วมบุญอยากจะมาอนุโมทนาด้วย ก็ขอบพระคุณมากนะครับก็ขอให้ได้บุญกลับไปเยอะๆนะครับแล้วก็นำธรรมะไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันด้วยชีวิตคุณก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ
อืม เมื่อคืน ตื่นเต้นนอนหลับไหมคะ
หลับครับหลับผมก็หลับทุกวันเลย
อืม ปรับตัวปรับใจเตรียมพร้อมเรียบร้อย
ได้ได้ได้มันสบายสบายครับบวช มัน เราเคยไปอยู่ในที่ที่มัน ยากลำบาก แล้วก็ มันไม่ได้สบายไปซะทุกอย่างมาแล้วอ่ะตั้งเป็นสิบกว่าปีสิบเจ็ดปีแล้วแค่นี้แบบ โหเป็นเรื่องที่สบายมาก แล้ว มันก็ไม่ได้มีอะไรกดดันมันเป็นความยินยอมพร้อมใจของ ของเราเองที่ต้องการอยู่แล้วไม่ไม่ได้มีใครบังคับ ให้เราต้องมาบวชใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สมัครใจแล้วก็สบายใจอย่างยิ่งครับ
นอกจากความตั้งใจที่เราอยากจะบวชเพื่อทดแทนคุณเพื่อทดแทนคุณคุณพ่อคุณแม่แล้วอะค่ะ เอ่อเราคิดว่าเราจะได้อะไรจากการที่เราตั้งจิตตั้งใจในสิบห้าวันนี้บ้างคะแพท
ก็ธรรมะในความสงบ
สิ่งที่เราจะได้กับตัวเองเลย
นะความสงบในใจธรรมะที่เราได้เรียนรู้นำมาปรับใช้ในชีวิตจริง นะแล้วก็อะไรอีกการได้ หยุดนิ่ง หยุดนิ่ง พักเบรก จากกิจกรรมต่างๆจากการงานจาก การใช้ชีวิตของมนุษย์ปุถุชนปกติ การวิ่งไปตามกระแสหรือแม้กระทั่งการหาเงินหาทอง ต่างๆเนี่ยเราได้เบรกเราได้หยุดอยู่กับตัวเองได้คิดทบทวน ได้ศึกษาธรรมะนะครับตรงนี้ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่เราได้นะในการ ฟื้นฟู ร่างกายของเราเองด้วยจิตใจ ยกระดับจิตใจของเราเองด้วยนะครับ น่าจะ เป็นจุดนี้นะที่เห็นชัดเจนครับ
อยากจะขออโหสิกรรมแพทเอ่ออยากให้แพทขออโหสิกรรมทุกคน
ครับ
ในชีวิตที่ผ่านมาเพราะเนี่ยเราจะ วันนี้เราจะตั้งจิตตั้งใจบวชแล้ว
ก็ในชีวิตที่ผ่านมา ผมก็คงจะอาจจะไปทำอะไรให้ใครไว้หลายๆท่าน นะครับผมทั้ง โดยเจตนาหรือไม่ได้เจตนาก็ดี ครับที่ผ่านมาก็อยากจะขออโหสิกรรม ในการกระทำของผมเหล่านั้นด้วยนะครับผมเพื่อความบริสุทธิ์ในการที่ผมจะ บวชในครั้งนี้นะครับก็ขออโหสิกรรมกับทุกคนด้วยครับ